โอ้ สิได้กินอยู่บ่พี่น้อง โอ้ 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 โอ้ยเหล็ก โอ้ย เว้ย เป่าลูก เป่า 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 เป่าแฮง เป่าแฮง โอ้ย สิได้กินย้อนละเหล็กเอ้ย สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว เอ้า ตอนเช้าแล้วแม่มักจี่ให้กินพี่น้อง และก็อีกอันหนึ่งนี่แม่น สมัยว่าป๋องยังน้อยแม่นผู้หญิงเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าเกิดลูกหั้นนะพี่น้อง เขาเจ้าอยู่กำหั้นนะ โอ้ย เหล็ก โอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดี พ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับช่อง KiPONG CHANNEL พี่น้อง มื้อนี้บ่มีอาหารพี่น้อง บ่มีอาหารมานำเสนอ มาเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมาจี่ข้าว จี่ข้าวปั้นใหญ่ๆ พี่น้อง จี่ข้าวพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เมนูบ้านๆ พี่น้องเอ้ย
แม่ แม่ โตนะ
รถจก รถจก
ตกตก
โอ้ สิได้กินอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย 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 เหล็ก โอ้ย เว้ย บ่แม่นหยังดอก มันเปื้อนเบิดแล้วนี่ โอ้ อเล็ก อเล็กเฮ็ดบ่ ไผเฮ็ด ลั่นนี่ละ ลั่น
พ่อแม่
ก็สิใช้เวลานิดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง แปลงสถานที่ก่อนพี่น้อง
แม่ แม่อยากกิน
โอ้ เด้ เป็นรูปเป็นฮ่างแล้วพี่น้อง นี่ ว้า โอ้ สิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวจี่นี่ตอนบ่าวป๋องยังน้อยนี่ได้กินตลอดพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านบ่าวป๋องนี่มันจากบ้านนอกอะนะ แต่กี้บ่มีข้าวต้มขนมได้พี่น้อง ไปละ ไปละ โอ้ พี่น้อง ไหม้แล้วนี่ สิเป็นข้าวคั่วแล้วพี่น้องเอ้ย ไหม้ละ มันแฮงโพด ไฟแฮงโพด ไปโอ้ยอย่าเฮ็ดเด็กๆอย่าเฮ็ดติ เจ้านี่เว้ย มาทางนี้บ่พี่น้อง มาทางนี้ซะ โอ้ยไหม้ก่อนกินบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่าเฮ็ดติ ถ่าอีกจักหน่อยพี่น้องโอ้ยอย่าเฮ็ดติล่ะ อย่าเฮ็ดมันสิตก โอ้ยอย่าไปตีติเนี่ยมันสิตกมันสิบ่ได้กิน ก็สิมันรสชาติมันก่อนแหละ โอ้ไหม้งามเว้ย เออเป่าลูกเป่าเป่าเป่า เป่าแฮงเป่าแฮง โอ้ยสิได้กินย้อนแล้วเล็กเอ้ย เบิ่งดูเบิ่งดู โอ้ไหม้เบิดละ ไหม้เบิดเลยเล็กเอ้ย โอ้ยอย่าไปเป่ามันแฮงนะ อยากเป่าเอออยากเป่าก็เป่าเป่าลูก เป่าเป่า เป่าแฮงเป่าแฮง โอ้ เจ็บบ่นี่ มึงดูตีนนี่ โอ้
เป็นหยัง
เป็นหยังน้องถาม เป็นหยังถามนั่นดู โอ้ย อย่าปาไม้ใส่เด้ เป่าอ้ายดู เป่าอ้ายนะ เซาแล้วบ่ เมือสั่งใส่ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว เอ้า โอ้ มันขาดออกพี่น้อง โอ้ย บ่ได้กินซ้ำ โอ้ย พี่น้อง
Oh my
บ่ได้กินซ้ำเด้ บ่ได้กินซ้ำลูก ลั่น บ่ได้กินซ้ำ บ่สิได้กินคักๆ พี่น้อง โอ้ย ตกลงซ้ำ บ่ได้กิน โอ้ เสียดายเด้เนาะ
โอ้ นี่ได้กินบ่
กินบ่ได้ลูก กินบ่ได้ กินบ่ กินได้บ่ เล็กกินบ่ อ้าปาก อ้าปาก โอ้ พี่น้อง นี่แต่ขี้ดินเบิ่ง สิมึงจะค้ำเบิ่ง หญ้าพี่น้อง กินบ่ล่ะ กินบ่ลูก โอ้ <laughs> เล็กก็บ่ มาวะ โอ้ตายแล้วเอ้าอะไรมามามา แหละ เรียกขายทิมแล้ว โอ้กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้หรอกมันเปื้อนบ่ได้ลูก มันตกจะกินเท่า กินบ่ได้จำพี่น้อง ข้าวจี้พี่น้องข้าวจี้ ข้าวจี้อัน ตอนมาป่องยังน้อยนี่กินแต่แนวนี้แหละ เพราะว่าตอนมาป่องยังน้อยมันบ่มีข้าวต้มขนมเลยพี่น้องมีแต่แนวนี้ ตอนเช้า แล้วแม่มักจี้ให้กินพี่น้อง และก็อีกอันหนึงนี่แม่น สมัยว่าป่องยังน้อยแม่น ผู้หญิงเนาะที่ว่าเขาเจ้าเกิดลูกนะพี่น้องเขาจะอยู่กำนะ โอ้ยเล็ก โอ้ยเนาะ มึงรู้มือฮะ อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดน้องอะไรวะ เบิ่งหน้าจะ โอ้ เมื่อยได้เล็กเลย อย่าเฮ็ดน้องนะโอ้ยลั่นเบิ่งน้ำพอพี่ หมายไว้ละ แนวใหม่ยังมาแกงกี่ดินใส่เติมอีก สมัยบ่ปองยังน้อยแม่นผู้หญิงที่ว่าเขาจะเกิดลูกเนาะเขาเจ้า อยู่กำมันนะพี่น้อง จะกินแต่แนวนี้แหละ เพราะว่าสมัยตะกี้บ่ตะกี้มันบ้านเมืองมันเจริญเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะแบบ ผู้อยู่กำนี่แม่ลูกอ่อนน่ะจะ ต้องได้คลำแนวกินนะพี่น้องได้กินแต่จี่ข้าวนี่แหละกับเกลือ แต่ว่านี่กินบ่เป็นแล้วพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้สิพอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาบ๊ายบาย